อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวคมในเสาร์วันที่ สามนะครับวันพุธที่สาม ของเดือนธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องนะครับ ได้เวลานะครับตัดใย ตัดใยเห็ดคือเก่าพี่น้องเนี่ยเนี่ยนะครับที่เป็นใยเป็นใยขาวๆเนี่ยครับเห็นบ่ นะครับอยู่ตามเนี่ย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  นะครับที่เป็นใยขาวๆ เนาะ มื้อนี้นะครับ ทั้งเบิด นะครับเฮาทำการตัดใยมื้อนี้นี่ แปดนานพี่น้อง นะครับแปดนานนี่เขาเปิดไว้เนี่ย นะครับเนื่องจากอากาศมันหนาวช่วงนี้นะครับอุณหภูมิ เอ่อ มันบ่คงที่นะครับมื้อร้อน มื้อหนาวนะครับ สวยมากอะแดดแห้ง นะครับเฮาก็ บ่เข้าใจกับเรื่องของอุณหภูมิตอนนี้นะครับเพราะว่าเราปรับสภาพของของแปลงเนี่ยพยายามนะครับเดี๋ยวก็เอาเฟี้ยงหน่อยเฟี้ยงหลายนะครับเพราะว่าเราก็ เฮ็ดนำบ่ทันนะนะครับเพราะเวียกเราหลาย นะแต่ว่า เอ่อเรื่องอุณหภูมิ นะครับภายใน เราไว้ใจได้นะครับเรื่องของขี้มันชุดนี้นี่ที่เอามาเนี่ยนะครับใยเกิดดีพี่น้องใยเดินดีมากเลยนะครับเดินดีขาวอากลากเลย นะครับ ใยเต็มเต็มไปเลยนะครับทุกแปลงนะ ครับ ที่เขาเห็นเป็นใยขาวๆนะครับวันนี้เราตัดใยนะครับ หลังจากเขาตัดใยไปแล้ว สามสี่ มื้อนี่พี่น้องจังเพิ่นจังสิจับผลให้ นะครับแต่ว่าชุดนี้นะครับ ที่เขาเห็น นะ สิบแปลงนี่ เขาตัดใยเรียบร้อยทั้งทั้งด้านบนนั้นเพิ่นเป็นผดแล้วนะครับพวกนี้ก็ จับผดเป็นดอกน้อยแล้วนะครับ ไอ้ชุดนี้เป็นชุดที่ที่ผมว่าที่อัปเดตให้เบิ่งแล้วบ่ได้อัปเดตนะครับเพราะว่าผมค่ายากตอนนี้ ยากหลายอย่างพี่น้องเวียกเนาะ <coughs> ซึ่ง ช่วงนี้ก็เขาก็เร่ง ตัดพันธุ์อ้อยนะครับตัดพันธุ์อ้อยเขาสิมาลงอ้อย อ้อยมาปลูก ก็เลยบ่ได้อัปเดตซุ่มเนี่ยชุดชุดแปดนานที่ตัดได้มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่า เฮาเฮาเฮ็ด บ่ทันนะครับเนาะจังใดก็ ขออภัยพี่พี่น้องนะครับว่าเฮาบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งอีหลีนะครับ อ่า ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะชุดชุดนั้นนะครับสำสำหรับไอ้ที่ว่าสามแปลงแล้วก็ล็อกห้าแปลงนี่เขาปลูกมาแล้วนะครับ แล้วปลูกอ้อยแล้วหลังจากปลูกอ้อยแล้วเนี่ยเขาจะมาเฮ็ดตัวนี้นะครับเหลือเขาสิเหลือพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งแปลงนี้นะครับแล้วก็อีกสองแปลงตรงนี้จะเขาจะเฮ็ดเพิ่มนะครับก็สิได้สองแถวนะแล้วในเต็มบริเวณนี้แล้วนะครับ เพราะนั้น เอ่อสำหรับคลิป ตัดใยนะ คัน คือจังพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าที่เห็นนะครับการตัดใยก็คือการรดน้ำพี่น้องรดน้ำ แปลงเห็ดของเฮานะครับ รดน้ำให้เป็นซุ่ม เปียกพุ่นละนะครับ แล้วก็ หลังจากเฮารดน้ำเรียบร้อยนะครับเฮาก็ มีฮอร์โมนนะครับกับฮอร์โมนก็คือฮอร์โมน ทั่วไปที่ที่ทุกแปลงเห็ดเพิ่นใช้นะครับฮอร์โมนบำรุงดอกเห็ดนะครับ เฮ็ดให้ดอกเห็ดเพิ่นจับผลหลายนะครับเป็นฮอร์โมนบ่แม่น สารเคมีอิหยังพี่น้องเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนไข่แหละเอาง่ายๆนะครับ เนาะ ก็หดที่หลังหลังจากเฮาหดน้ำปกติแล้วน้ำเปล่าธรรมดาเฮาเนี่ยเฮาหดน้ำเรียบร้อยก็ใช้ฮอร์โมนไข่หดนะครับ ที่หลังเพิ่มเติมเข้าไปให้เป็น ดอกเห็ดเป็นงามดอกใหญ่เนาะสำหรับ คลิปตัดใย นะครับก็สิประมาณนี้แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายตอน หดน้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าแดดแดดออกแล้วพุ่น นะครับเดี๋ยวแดดสิมาก่อนพี่น้อง เนาะค่อนข้างที่ใช้เวลาพอสมควรอยู่เพราะว่าเฮาเฮาบ่มีสายยางคือเพิ่นนะครับเฮาใช้บัว ตักหดนะครับบัวตักน้ำจากสานี่แหละพี่น้องขึ้นมาหดนะครับเพราะว่าคันเฮาสิต่อสายยางมาเพิ่นค่อนค่อนข้างไกลนะครับก๊อกน้ำมาอยู่พูนเฮาบ่ได้ต่อก๊อกน้ำมานะครับสายยางเดี๋ยวเฮามีอยู่แต่ว่ามัน บ่ถึงอ่ะขาดอยู่ประมาณ สี่ห้า เมตรนี่แหละนะครับ แล้วก็พอกระเทินนะครับทั้งอีกอย่างหนึ่งกับปริมาณที่เฮาหดนะครับ เอ่อตามความเหมาะสมบางคนก็ใช้ตามความเหมาะสมแต่ผมสิกำหนดนะครับว่าเท่านั้น ชุดเท่านี้ชุดอ่าหนึ่งแปลงเนี่ยใส่น้ำประมาณเท่าใดนะครับมันยังสิ balance เท่ากันเนาะสำหรับคลิปตัดใยก็คงฝาก พี่ฝากน้องไว้ประมาณนี้นะครับถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง อ่า คลิปตัดใยอีกต่อไปก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคมนำแน่นะครับ อ่า ทางช่อง นี่แหละ YouTube นะครับของบ่าวคมคนบ้านโคกกับทาง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ Facebook คมสันนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงตัวนี้คลิปนี้ อ่าสวัสดีครับพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ